บางพรรคการเมืองเนี่ยเพื่อต้องการให้ได้สสเกิน25คนขึ้นไปเนี่ย 5,000 ล้าน 5,000 ล้าน ต้องการซื้อ10 ล้านเสียงเสียงละ500เป้าหมายเขาต้องการซื้อ10 ล้านเพื่อให้ได้มาซึ่งบัญชีรายชื่อ30 คน 30 คนบวกกับคะแนนเขตที่เขาได้มาประมาณ10 กว่าคนนะครับเขาก็เกิด ที่จะเสนอชื่อตัวเอง เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้รัฐสภาเลือกได้ บอกกับพี่น้องประชาชนและบอกกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับเป็นข้อเสนอเลย ท่านมีเวลาเหลืออยู่นะครับในรัฐบาลชุดนี้และรักษาการอีกก็คาดว่าไม่น่าจะเกินเดือนสิงหาคม ประมาณ7 เดือนที่เหลืออยู่เนี่ยครับ 7-8 เดือนที่เหลืออยู่เนี่ย ถ้าเลือกตั้งจริง พฤษภานะครับกรกฎาก็มีการเปิดสภาท่าน รัฐบาลชุดใหม่เข้าถวายสัตย์ นะครับรับทำหน้าที่ก็ประมาณต้นสิงหาท่านจะมีเวลาอยู่เหลืออยู่แค่นี้ครับสิ่งที่เราได้บอกไว้เป็นข้อเท็จจริงสิ่งที่เป็นข้อเสนอแนะปัญหาที่เราชี้ให้เห็นท่านใช้โอกาสนี้ นะครับทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ ให้เขาได้มีโอกาส ในช่วงเวลาที่ท่านเหลืออยู่ ในช่วงเวลาที่ท่านเหลืออยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกราบเรียนด้วยความเคารพก็คือว่า เมื่อท่านทำแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นในคูหาเลือกตั้ง ที่ผมนำเรียนไว้เนี่ยพี่น้องประชาชนเขาจะเป็นผู้ตัดสินท่าน ถ้าท่านทำดีนะครับใน 4, 5, 6 เดือนที่เหลืออยู่เนี่ยท่านอาจจะมีโอกาสนะ ท่านอาจจะมีโอกาส ผมก็ภาวนาให้ท่านมีโอกาสนะครับ เพราะว่าท่านตัดสินใจมาอยู่การเมืองเต็มตัวแล้วเนี่ย นั่นหมายว่าท่านมอบโอกาสให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินละ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็จะ ตัดสินท่าน ด้วยวิธีการ ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้คือใช้อำนาจประชาชนในการเลือกท่าน หรือไม่เลือกท่าน ชอบด้วยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนะครับ และผมก็หวังว่าการเลือกท่านหรือไม่เลือกท่านเนี่ยมันจะเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม นั่นหมายว่าประชาชนจะมีอำนาจอย่างเต็มที่ที่จะไปตัดสินท่าน ว่าจะให้ท่านอยู่หรือไม่ กลไกต่างๆนะครับไม่อยากให้เข้าไปบิดเบือนบิดเบี้ยวกับกระบวนการวิธีการเหล่านั้น เพราะขณะนี้เนี่ย เรื่องที่เราห่วงที่สุดนะครับเรื่องของ ประชาธิปไตยเงินสด มันนี่ politics ที่เราพูดไว้ธนกิจการเมืองที่พูดไว้เนี่ย มันยังทำงานของมันอยู่ขับเคลื่อนอย่างเป็นพลวัตอยู่ ทราบข่าวนะครับบางพรรคการเมืองเนี่ย เพื่อต้องการให้ได้สสเกิน25คนขึ้นไปเนี่ย ไปสำรวจตรวจสอบแล้วเนี่ยตัวเอง ได้จากเขตเลือกตั้งน้อยมาก วิธีการที่คิดขึ้นมา แล้วคิดว่าจะชนะเลือกตั้งก็คือทำอย่างไรจะให้ได้คะแนนจากบัญชีรายชื่อ 5,000 ล้าน นี่เป็นคำถามนะครับจริงไหมพี่น้องประชาชนกันช่วยตรวจสอบนะ 5,000 ล้าน ต้องการซื้อ 10 ล้านเสียง เสียงละ 500นี่เป็นคำถามนะครับผมไม่ได้กล่าวหาใคร ถ้าเป็นจริงพี่น้องประชาชนช่วยตรวจสอบถ้ามันมีจริงนั่นหมายเป้าหมายเขาต้องการซื้อ 10 ล้านเพื่อให้ได้มาซึ่งบัญชีรายชื่อ 30 คน 30 คนบวกกับคะแนนเขตที่เขาได้มาประมาณ 10 กว่าคนนะครับเขาก็เกิน ที่จะเสนอชื่อตัวเอง เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้รัฐสภาเลือกได้ อันนี้ อันตรายครับก็ฝากพี่น้องประชาชนช่วยตัดสินในคูหาว่า เราจะยอมให้พลเอกประยุทธ์คณะรัฐมนตรีชุดนี้พรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้ที่ทำงานมาด้วยกัน มาดูแลพี่น้องประชาชนบริหารประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปหรือไม่ วันเลือกตั้งช่วยพิจารณาช่วยตัดสินด้วยครับขอบพระคุณครับ